ตลาดแรกที่เราจะ cover กันนะคะ ก็คือตลาด residential ก็อันนี้ค่ะพี่แองจี้สำหรับตลาดที่มีการเติบโตมากที่สุดในปีที่ผ่านมานะคะ ก็คือตลาด luxury housing แล้วก็เราก็เห็นว่ามันจะมีเทรนด์ในการเติบโตต่อไปนะคะ ก็สำหรับปีที่แล้วเนี่ยมีจำนวนยูนิต launch ออกมาอยู่ที่ประมาณพันกว่ายูนิตนะคะโตขึ้น 3 เท่า แต่ว่าเราก็จะเห็นว่า sales performance เนี่ยทำได้ค่อนข้างดี อันนี้อยากจะถามพี่แองจี้นิดนึงค่ะว่า demand ส่วนเนี้ยมันเติบโตมาจากไหนทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้ค่ะ
โอเค ต้องบอกก่อนเลยว่าคือตลาดบ้านเนี่ยนะคะ กลุ่มผู้ซื้อมาจากไหน มาจาก 3 ทางหลักๆนะคะ 1 คือคนที่มีคอนโดอยู่แล้ว แต่รู้สึกว่าคอนโดเนี่ยไม่ตอบโจทย์ อาจจะมีห้องนอนไม่เพียงพอ มีพื้นที่ใช้สอยไม่เพียงพอ ก็จะต้องเริ่มมองหาและอยากซื้อบ้านนะคะ เพราะว่า space ของบ้านเนี่ยมันตอบโจทย์กว่า กลุ่มที่2นะคะก็คือกลุ่มที่มีบ้านอยู่แล้ว แต่ว่าบ้านเนี่ยไม่ตอบโจทย์
อืม
ไม่ตอบโจทย์ยังไง ห้องนอนอาจจะไม่เพียงพอ ที่จอดรถไม่เพียงพอ บ้านเก่าแล้วนะคะ ฟังก์ชันเดิมที่เคยมีเนี่ยไม่ตอบโจทย์ ก็ต้องมองหาบ้านใหม่นะคะ
อืม
และกลุ่มที่ 3 เลยเนี่ยก็คือคนที่เคยคิดจะสร้างบ้านเอง กลุ่มเนี้ยเราเรียกว่า self build นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วกลุ่ม self build เนี่ยช่วงก่อนโควิดเนี่ยเขาก็ยังหาที่แล้วก็ซื้อบ้านของเขาเอง แต่ว่าตั้งแต่โควิดเนี่ยต้องบอกว่าการหาผู้รับเหมาเนี่ยยากมากนะคะ แล้วจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นก่อนโควิดหรือว่าช่วงโควิดหรือหลังโควิดเนี่ยนอกเหนือจากหายากแล้วเนี่ยการที่จะหาผู้รับเหมาที่ดีแล้วก็ทำงานได้แบบราบรื่นไม่ปวดหัวเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะคะ
อืม
ดังนั้นกลุ่มเนี่ยที่เคยเป็น self build เนี่ย ก็จะหันมาซื้อบ้าน ดังนั้น 3 กลุ่มเนี่ยคือ ผู้ซื้อหลักๆของตลาดบ้าน ถามว่าจริงๆแล้วระหว่างปีที่ผ่านมานะคะเบล พี่ได้รับคำถามจากทางผู้พัฒนาโครงการเนี่ยเยอะมากนะคะว่าเอ๊ะตลาดบ้านเนี่ยทำไมอยู่ๆมันถึงได้บูมขึ้นมา แล้วก็มีคนเนี่ยพูดถึงมาก จริงๆตลาดบ้านเนี่ยมันเป็นตลาดที่มันมีมาตลอด มันมีมานานแล้ว แล้วก็มันค่อนข้างที่จะ stable ของมัน เพราะว่าอะไร มันเป็นตลาดที่มี demand เป็นตลาดของ end user นะคะ ดังนั้นตลาดบ้านเนี่ยมันจะไม่มี investor ไม่มี speculator คือคนมาซื้อเนี่ยต้องการอยู่จริงๆ แล้วในส่วนของ luxury segment เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ามันมีตัวเลือกให้กับลูกค้าเนี่ยเยอะมากเลย เพราะว่าอะไร คือตอนนี้ทำเลในการซื้ออสังหาของกรุงเทพเนี่ยนะคะ มันไม่ได้กระจุกตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นใจกลางเมืองแหละ แต่มันสามารถขยายออกไปรอบนอกได้ เพราะว่าอะไร 1. ถนนนะคะ มีการขยายออกไปเนี่ย คือครอบคลุมทุกพื้นที่เลย ทางด่วนนะคะ ก็ลงหลายเส้นทางมาก รถไฟฟ้าบนดิน รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ อันเนี้ยคือทำให้คนรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ที่กรุงเทพตะวันออก กรุงเทพตะวันตกนะคะ กรุงเทพตอนใต้ กรุงเทพตอนเหนือ เขาสามารถที่จะเดินทางเข้าเมืองได้ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 30-45 นาที และมากกว่านั้นนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของ infrastructure แต่ว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกคืออะไร คือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าความสะดวกสบายมันอยู่ในเมืองเนี่ย คนก็รู้สึกว่าโอ้โหอยู่ รอบนอกเนี่ยกว่าจะเข้ามาทำธุระทีหนึ่งเนี่ยมันยากเหลือเกิน แต่ตอนนี้เนี่ยคือมันกระจายไปพร้อมกับเรื่องของ infrastructure นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ community mall นะคะร้านอาหาร ร้านซักรีดนะคะซื้อของกระจุกจิกเข้าบ้านในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย โรงพยาบาลนะคะหรือว่าโรงเรียนนานาชาติ ตอนนี้เนี่ยมันกระจายอยู่ในทุกๆพื้นที่รอบนอกเลย มันก็เลยทำให้ผู้พัฒนาโครงการเนี่ยสามารถที่จะ เลือกทำเลนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีความต้องการไม่เหมือนกัน อย่างเบลเองเบลก็ต้องคือบ้านคุณพ่อคุณแม่เบลอยู่ตรงไหนเบลก็ต้องอยากที่จะอยู่ใกล้ๆคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมคะคือจะให้ข้ามไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งบางทีเราก็รู้สึกไม่คุ้นเคย ดังนั้นเนี่ยตอนนี้มันมีในรอบนอกทุกๆ จุดนะคะที่สามารถที่จะพัฒนาได้ และที่สำคัญคือทำเลรอบนอกเนี่ยราคาที่ดินมันถูกกว่าทำเลในเมืองพอมันถูกกว่าปั๊บเนี่ยการพัฒนาเนี่ยสมมุติว่าพอพัฒนาขึ้นมาปั๊บต้องใช้เงินในก้อนเดียวกันเนี่ยกับการซื้อคอนโดหรือว่าบ้านในเมืองเนี่ยพอไปซื้อบ้านรอบนอกปั๊บราคาเดียวกันแต่ว่าได้อะไรได้ฟังก์ชันมากขึ้น ได้ space มากขึ้น space นี่คือทางพื้นที่ใช้สอยในบ้าน แล้วก็พื้นที่สีเขียวนะคะ แล้วการที่ space มากขึ้นมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าฟังก์ชันอื่นๆในบ้านเนี่ยมันก็มากขึ้นด้วย maid quarter ก็ได้นะคะ ห้องนอนจากเดิมอาจจะได้แค่ 2 ห้องนอน 3 ห้องนอน ก็ขยับไปเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องนอน เรื่องของที่จอดรถก็ได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ว่าถ้าเป็นบ้านในเมืองหรือว่าเป็นคอนโดในเมืองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ space ขนาดนี้นะคะ หรือว่า maid quarter มันก็ทำให้บ้านรอบนอกเนี่ยในราคาเท่ากันสามารถพัฒนาในแบบนะคะในฟังก์ชันที่ดีขึ้น มันก็ทำให้คนเนี่ยมี option มีตัวเลือกมากขึ้น
อืมขอบคุณค่ะพี่แองจี้อันนี้ถามพี่เอ๋ต่อเลยค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าตลาดสำหรับบ้านเนี่ยมันมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆตลาดบ้านมือสองอันนี้เราจะเห็น
ค่ะ
opportunity บ้างไหมคะ
เห็นค่ะ คือจากปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าตัว demand สำหรับกลุ่มที่ต้องการซื้อบ้านมือสองเนี่ยก็มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น เพียงแต่ว่า supply กับ demand ในตลาดเนี่ยอาจจะยังไม่สมดุลกันมากเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าบ้านที่มีอยู่บ้านมือสองที่มีขายอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ย โดยเฉพาะในทำเลที่ ได้รับความนิยมอย่างเช่นสุขุมวิท สีลม สาทรอะไรพวกนี้ต้องบอกว่ายังขาดตลาดอยู่นะคะ เพราะว่าบ้านที่มือสองเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็รูปแบบบ้านเนี่ยอาจจะเป็นรุ่นเก่า อาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับทางผู้ซื้อ ซึ่งผู้ซื้อเนี่ยก็ต้องเตรียมงบไว้ส่วนหนึ่งสำหรับการก่อสร้างบ้านหรือว่าปรับปรุงบ้านใหม่นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยบ้านใหม่สภาพที่บ้านใหม่ที่เป็นมือสอง ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยเขาตั้งมาราคาที่ใกล้เคียงกันกับตัวบ้านใหม่ๆที่มีอยู่รอบๆไม่ไกลกันนักเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วคนก็ผู้ซื้อเนี่ยก็จะอาจจะตัดสินใจเลือกซื้อบ้านใหม่ อันนี้เป็นโจทย์นะคะ ในส่วนของกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยสำหรับตัวบ้านมือสองเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 กลุ่ม อาจจะแตกต่างกับจากทางฝั่งทาง first hand นิดนึงนะคะ กลุ่มแรกเลยเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วก็คือซื้อเพื่ออยู่อาศัย ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะใช้ ความ สนใจส่วนตัวนะคะความชอบส่วนตัว รวมไปถึงปัจจัยสำคัญในเรื่องของการเลือกบ้านไม่ว่าจะเป็นทำเลบ้าน อย่างที่บอกไปว่าอาจจะใกล้คุณพ่อคุณแม่นะคะใกล้ทำเลที่อยู่อาศัย ของลูก หรือว่าในส่วนของทำเลของโรงเรียนนะคะที่ทำงานของผู้ปกครอง เหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวปัจจัยในการเลือกซื้อ หรือแม้กระทั่งจิตวิญญาณของคนซื้อ เวลาเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเข้าไปในบ้านเนี่ยรู้สึกว่าบ้านดีบ้านตอบรับเรา อันนี้ค่ะก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะคะ กลุ่มที่2เนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่เป็นนักลงทุน ซึ่งนักลงทุนกลุ่มนี้เนี่ยก็คือมองไว้สำหรับเป็นบ้านเช่า ปล่อยเช่าเป็น passive income นะคะ หรือว่าจะเก็บไว้ลูกหลานส่งต่อให้ลูกหลานในอนาคต ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องมา work out กับทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปล่อยเช่า ซึ่งทางบริษัทเราก็จะมีให้คำแนะนำเหมือนกันนะคะว่าบ้านลักษณะไหนที่เหมาะกับสำหรับเช่า ฟังก์ชันแบบไหน layout แบบไหน กี่ห้องนอน และทำเลอะไรที่เหมาะกับผู้เช่าค่ะ ในส่วนของกลุ่มที่3เนี่ยต้องบอกว่าไม่พูดไม่ได้ก็คือกลุ่มผู้ประกอบการ นะคะกลุ่มพวก developer ต่างๆ ที่ต้องการซื้อบ้านมือสองไว้ เพราะว่าต้องการที่ดินนะคะที่มีศักยภาพในการพัฒนาโครงการ อย่างบ้านปัจจุบันนี้เนี่ยพอบ้านเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะความต้องการของคนที่เพิ่มมากขึ้นในเรื่องของตัวบ้าน ขนาดที่ดินเนี่ยมันก็สามารถที่ซื้อได้ตั้งแต่ 200-300 ตารางวาเพื่อพัฒนาเป็นบ้าน อาจจะในโครงการสักประมาณ 2-3 หลังแล้วขาย ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญเลย เป็นตัว drive สำคัญในการทำให้ราคาบ้านเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ราคาที่ดินเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้น พอมาเป็นอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยกลุ่มคนที่มีบ้านที่ขนาดของตัวบ้านเล็กลงนะคะ ก็อาจจะมองว่าราคาต่อตารางวาของฉันเนี่ยก็ควรจะใกล้เคียงกับตัวบ้านที่ขายไปพัฒนาโครงการได้ แต่นี่เราก็ต้องมามองดูกันว่าตัวบ้านถ้าเกิดว่า บ้านหลังนั้นเนี่ยไม่ได้มีคุณสมบัติ หรือว่าในส่วนของที่ดินสร้างสูงไม่ได้ พื้นที่ใช้สอยอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่ากับการพัฒนาโครงการในโครงการใหญ่ๆเนี่ยราคาของตัวบ้านก็จะต้องของลดลงนะคะ เพื่อตอบสนองแล้วก็ตอบถึงความต้องการของราคา แล้วก็บัตเจตของผู้ซื้อที่ต้องการอยู่อาศัยจริงๆค่ะ
อืมขอบคุณค่ะพี่เอก
ค่ะ
ก็คำถามต่อไปสำหรับ residential นะคะ
ก่อนไปคำถามต่อไปพอดีนึกขึ้นได้ว่าจริงๆช่วงระหว่างปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะที่มีมากเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่อง คอนโดกับบ้านนะคะว่า
อืม
ผู้ซื้อเนี่ยเขา shift จากคอนโดไปเป็นบ้านเลยหรือเปล่า จริงๆต้องบอกว่ามีผู้ซื้อคอนโดหลายคนที่ shift ไปเป็นบ้านเนื่องจากสถานการณ์ในช่วงโควิด
อืม
เพราะว่าต้องการ space ที่มากขึ้นนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ผู้ซื้อคอนโดทั้งหมดจะ shift ไปเป็นบ้าน เพราะว่ามันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะที่ บ้านอาจจะยังตอบโจทย์ไม่ได้
อืม
ยกตัวอย่างคือทำเลใจกลางเมืองที่ที่ดินแพงมาก อันนี้คือบ้านอาจจะไม่ได้มีโครงการบ้านใหญ่ๆนะคะมาตั้งอยู่ในใจกลางเมือง
อืม
หรือว่าในเรื่องของ service หรือว่าคนที่มองหา branded residence เนี่ยมันก็จะยังไม่มีโครงการบ้านที่ตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ในปัจจุบัน ดังนั้นคือคิดว่าวันนี้ ผู้ชมทุกคนนะคะที่ฟัง webinar อยู่อาจจะอยากฟังว่าคอนโดเนี่ยผู้ซื้อ shift มาเป็นบ้านไหมมีบ้างแต่ไม่ทั้งหมด เพราะว่ายังมีหลายอย่างที่บ้านไม่ตอบโจทย์เหมือนคอนโด
อืม
ดังนั้นคอนโดเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มของตัวเขาเองอยู่ค่ะ
อืมได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แองจี้อ่ะเข้าคำถามต่อไปนะคะอันนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนอยากรู้เหมือนกันค่ะอย่างตอน
โอเคได้ โอเค
ค่ะ
ที่เราเปิด register สำหรับอีเวนต์นี้นะคะคำถามนี้ก็จะเข้ามาค่อนข้างเยอะคือเรื่อง foreign buyer
ค่ะ
ค่ะก็คือสมมุติว่าปีนี้ที่เราบอกว่าเรามีการเปิดประเทศแล้วนะคะเราจะเห็นสัดส่วนของ foreign buyer กลับเข้ามามากขึ้นอันนี้อยากจะให้ทั้งพี่แองจี้แล้วก็พี่เอ๋เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าforeign buyer ก่อนโควิดและหลังโควิดแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวเริ่มของแองจี้ก่อนนะคะ
ใช่
ก็คือสำหรับresidential project เนี่ยเวลาที่เราขายโครงการใหม่ๆเนี่ยนะคะต้องบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยจริงๆเราพูด webinar มาหลายครั้งเนี่ยมันก็จะเป็น message ที่เหมือนกัน คือช่วงโควิดเนี่ยต่างชาติหายไปเลย หายไปเพราะว่าอะไรคือ1นะคะเรื่องของ travel restriction ที่มีเรื่องของเศรษฐกิจที่โดนกระทบนะคะทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ
อืม
เรื่องของกำลังซื้อที่หดตัว ดังนั้นเนี่ยคือคนก็ไม่กล้าใช้เงินนะคะ ปัจจัยทั้งหมดทั้งปวงที่พูดมาเนี่ยมันทำให้ผู้ซื้อต่างชาติเนี่ยหายไปในช่วง 2 ปีแรกของการเกิดโควิดนะคะ แล้วก็ต่างชาติที่หายไปแน่ ๆ เลยนะคะ ก็คือ 1 speculator นะคะ
อืม
2 ก็คืออาจจะเป็น investor อาจจะซื้อเป็น long term ก็ได้ อันนี้ก็หายไปเพราะว่าอะไรเขาเดินทางเข้ามาไม่ได้ แล้วก็อยากจะ wait and see ก่อนว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะคะ แต่ว่า end user เนี่ยยังมีอยู่
อืม
คือในช่วงปีแรกของการเกิดโควิดเนี่ยเราเห็นว่าตลาดต่างชาติหายไป แต่ว่าพอเป็นปีที่ 2 ปั๊บเนี่ยเราเริ่มมองเห็นว่ามี enquiries จากตลาดต่างชาติเนี่ย
เริ่มกลับเข้ามา
อืม
เริ่มกลับเข้ามา เพราะว่าอะไรเหมือนเขาตั้งตัวได้ คือปีแรกทุกคนตกใจยังไม่กล้าเดินทางออกนอกประเทศยังไม่กล้าใช้เงิน แต่พอปีที่ 2 ปั๊บเนี่ยเขารู้สึกเริ่มคิดแล้วว่าเอ้ยเขาเริ่มขยับตัวได้บ้าง แล้วก็เขาอาจจะอยากมองหา second home ของเขานะคะ ซึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดมีการล็อกดาวน์ในประเทศของเขา หรือว่ามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขามี second home ที่เขาสามารถที่จะเดินทางไปอยู่ได้ อันนี้ปีที่ 2 เราจะเริ่มเห็นทั้ง inquiries แล้วก็ buyer ที่กลับเข้ามาจากต่างชาติ ทีนี้ถามว่าแล้วทำเลไหนที่เป็นทำเลที่ลูกค้าต่างชาติมองหา คือต้องบอกก่อนว่าในส่วนของ CBRE เนี่ย segment ที่เราดูแลก็คือ luxury segment นะคะ ดังนั้นเราจะมีอยู่ 3 ทำเลหลัก ๆ ที่ลูกค้าต่างชาติเนี่ยมอง 1 นะคะ แน่นอนก็คือใจกลางเมืองนะคะ 2 สุขุมวิทนะคะ แล้วก็ 3 จริง ๆ เป็นทำเลที่พูดถึงกันมากในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาก็คือทำเลริมน้ำนะคะก็เป็นทำเลที่ต่างชาติเนี่ยมองหา ต้องบอกว่า หลายคนอาจจะอยากทราบเรื่องนี้ด้วยก็คือเรื่องของเชื้อชาติของคนที่เข้ามาซื้อเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าได้รับคำถามนี้เยอะตั้งแต่ช่วง quarter 4ของปีที่แล้วนะคะ คือตั้งแต่กลางปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเข้ามานะคะในการซื้อกรุงเทพก็คือลูกค้ากลุ่มชาติพม่านะคะ ก็เริ่มมีการมองหา property ในกรุงเทพมากขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่ากลุ่มเดิมที่เคยซื้ออสังหาในกรุงเทพเนี่ยก็ยังมีอยู่ไม่ใช่ว่ามีกลุ่มใหม่เข้ามาแล้วกลุ่มเดิมหายนะคะ กลุ่มใหม่ๆมีเข้ามา แต่กลุ่มเดิมก็ยังอยู่กลุ่มเดิมเป็นชาติอะไรบ้างนะคะ สำหรับกรุงเทพเองก็จะมีอเมริกันนะคะ มีคนอเมริกัน มีคนอังกฤษ มีคนสิงคโปร์ คนฮ่องกงนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มที่มีมานานเป็น 10 ปีแล้วก็ยังคงมีอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับตลาดลูกค้าจีนนะคะ mainland China เนี่ย ตรงนี้ต้องบอกว่าก่อนโควิดเนี่ยบูมมากนะคะ อย่างที่หลายคนทราบ แต่ว่าในช่วงโควิดก็หายไป ทีนี้ถามว่าหลังโควิดเนี่ยเขาจะกลับมาไหม คือจีนเองก็มีการเปิดประเทศไปเมื่อวันที่ 8 มกราคมใช่ไหมคะพี่เอ๋
ใช่ค่ะ
ก็เราเริ่มเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มเดินทางออกนอกประเทศนะคะ เราก็มองว่าการซื้อขายของคนจีนเนี่ย mainland นะคะกับอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ย ก็น่าจะมีการกลับมา แต่ว่าถามว่า ไม่ว่าจะเป็นชาติของ mainland China เอง หรือว่าชาติอื่นๆที่พูดถึงเนี่ยมันจะกลับมาอยู่ในจุดเหมือนตอนช่วงก่อนโควิดไหมเนี่ยเราคิดว่าคงจะยังไม่ใช่ อาจจะต้องใช้เวลา 2-3 ปีนะคะ แต่ว่า ทรายที่ดีก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวที่มีการกลับเข้ามา เราจะเห็นว่าตั้งแต่ประเทศไทยมีการเปิดประเทศ เพราะว่าเราก็จะมีการเปิดก่อนประเทศอื่นด้วยนะคะ การท่องเที่ยวเริ่มกลับเข้ามาโดยเฉพาะ quarter 4เนี่ยเราไปคุยกับผู้ประกอบการนะคะโรงแรมที่จังหวัดที่เป็น destination นะคะในการท่องเที่ยวเนี่ยโรงแรมเริ่มกลับมาเต็มแล้วก็ได้ราคาที่ดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหัวหินนะคะพัทยาภูเก็ตเชียงใหม่เนี่ยต่างชาติเริ่มกลับเข้ามาโดยเฉพาะภูเก็ตเนี่ยเห็นชัดเจนมาก ดังนั้นการกลับเข้ามาของนักท่องเที่ยวนะคะในทุกๆชาติเลยเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของสัญญาณที่ดีของการกลับเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ไทย
อืมค่ะ
คือจริงๆ พี่ขอเสริมในเรื่องของตลาดมือสองนะคะ ซึ่งเราก็ยังมองว่าตลาดต่างชาติเนี่ยกลับเข้ามาอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยก็คือเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ จากปีที่ผ่านๆมาทั้งหมดอย่างที่คุณแองจี้พูดไปนะคะ เสริมในเรื่องของสัญชาติคนที่มาซื้อว่าเป็นใครบ้าง ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ไม่ว่าจะเป็นคนอเมริกัน คนอังกฤษนะคะ ฟินแลนด์ ไต้หวัน แล้วก็ออสเตรเลีย หรือว่าทวีปทางยุโรปนะคะ ซึ่งจีนที่เรามีก่อนหน้านี้เนี่ยในส่วนของตลาด Second Hand ก็จะเป็นจากฮ่องกงนะคะสำหรับทุกคนพูดกันมากเลย ตลาดจีนจะซื้อไหมบ้านมือสอง สำหรับตลาดคอนโดมิเนียมเนี่ยต้องบอกว่า จากปีที่ผ่านๆมาเนี่ยกลุ่มคนจีนเหล่านี้เนี่ย มีความชอบซื้อตลาดมือหนึ่ง ตลาด first hand ของคอนโดมิเนียมมากกว่า นั่นเพราะว่าเขาอาจจะมีความไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่คุ้นเคยดีกับการขายต่อซื้อต่อ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยถ้าเกิดว่าจะไปซื้อจากบุคคลทั่วๆไปนะคะ ซึ่งแม้ว่าต่อให้เราดูจากอะไรเราดูว่าต่อให้ราคาเนี่ยที่เป็น off plan project ขายใบจองในโครงการ ซึ่งก็เป็นโครงการใหม่ มีราคาที่ถูกกว่านะคะ ทางกลุ่มลูกค้าคนจีนโดยส่วนใหญ่ก็จะเลือกซื้อโดยตรงจากทางโครงการนะคะ แต่ทางพี่เองก็มองว่าถ้าต่อไปในอนาคตเนี่ยกลุ่มคนจีนเหล่านี้เนี่ยมีความคุ้นเคยในเรื่องของการซื้อที่อยู่อาศัยมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะกลับมามองในตลาด resale ที่ราคาบางที่เนี่ยอาจจะได้ราคาที่ดีนะคะ ในส่วนของตัวบ้าน แต่สำหรับตัวบ้าน มือสองกลุ่มคนจีนพวกนี้เนี่ยถ้ามีธุรกิจที่เริ่มเข้ามาก่อสร้าง หรือว่ามาทำในเมืองไทยเนี่ยก็จะเริ่มหาซื้อบ้าง ซึ่งกลุ่มเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่ม luxury
อืม
นะคะต้องการครอบครัวใหญ่ต้องการพื้นที่ใหญ่พื้นที่สีเขียว ดังนั้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้เนี่ย ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเป็นการซื้อบ้านมือสองที่อยู่ในโครงการแล้วก็คุณภาพเนี่ยยังดีอยู่ค่ะ
ค่ะอันนี้พูดได้ไหมคะว่าสำหรับตลาด foreign buyer สำหรับปีนี้คือเราจะเห็นสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าหลักๆก็ยังเป็นตลาด end user อยู่เหมือนกันเหมือนกับคนไทย
ค่ะ
อืม
เห็นตรงกัน
โอเค
ใช่ค่ะ
เนาะ ค่ะโอเคคำถามที่3ค่ะอันนี้เป็นเรื่องของ price movement ในปีนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าตลาด downtown คอนโดเนี่ยมันนิ่งมา3ปีทั้งตัว new launch เองหรือว่าเรื่องราคาเองแต่ว่าปีนี้เรามองว่าเราจะเห็น จำนวน project launch ออกมาใหม่เพิ่มมากขึ้นนะคะใน downtown อันนี้พี่แองจี้มองว่า developer จะสามารถปรับราคาได้บ้างหรือยังคะเราจะเริ่มเห็น movement ตรงนี้ไหมคะ
โอเค เราพูดถึงเรื่องของการเปิดตัวของโครงการก่อน CBRE เนี่ยนะคะ เรามองว่าน่าจะมีโครงการเปิดตัวในใจกลางเมืองหรือว่า CBD เนี่ยมากขึ้นกว่าปีก่อน เพราะว่า 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปีที่โดนกระทบค่อนข้างมาก ดังนั้นตอนนี้เนี่ยประเทศเปิดแล้วนะคะ แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยก็เปิดทุกประเทศแล้ว ดังนั้นเรื่องของการเดินทางเนี่ยมันก็ เปิดมากกว่า 3 ปีที่ผ่านมาเริ่มเดินทางได้แล้ว แล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยก็น่าจะขยับตัวดีขึ้น ดังนั้น ผู้พัฒนาโครงการเนี่ยต้องเริ่มที่จะมองเปิดแล้วนะคะ
อืม
เรามองว่าอันเนี้ยมากขึ้น แต่ในส่วนของเรื่องราคาเนี่ยคือ คิดว่าคงยังไม่กลับไปเหมือนช่วงก่อนโควิด เพราะว่ามันต้องรอเศรษฐกิจกลับมาก่อน เพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ spending power นะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถึงแม้เราจะทราบว่าต้นทุนในการพัฒนาโครงการเนี่ยมันสูงขึ้น แต่การที่จะปรับราคาให้มันสูงตามต้นทุนไปด้วยเนี่ย มันก็ต้องดูในเรื่องของ demand กับกำลังซื้อประกอบกันไปด้วย ดังนั้นเนี่ยคือผู้พัฒนาโครงการเองอาจจะต้องยอมที่จะได้ margin ที่น้อยลง เพื่อให้สามารถมีโครงการออกมาขายในราคาที่ตลาดเนี่ยสามารถจับต้องได้ในเวลา ปัจจุบันนี้ค่ะ
อืม ค่ะ คุณค่ะแล้ว ราคา resale นะคะพี่เอ๋
ในส่วนของราคา resale นะคะ ในส่วนของช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตลาดของผู้ซื้อเลยจริงๆ เพราะว่าต่อให้เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการซื้อไม่ได้มีผลกระทบอะไรทางด้านเศรษฐกิจแล้วเนี่ยถ้าราคาไม่ถูกจริง ไม่ใช่ราคาต่ำกว่าตลาดจริง
อืม
ฉันก็ยังไม่สนใจที่จะซื้อนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าราคาดีราคาเหมาะสม ก็ซื้อเก็บไว้เป็น asset แล้วก็ลงทุนในอนาคตดังนั้นเนี่ยพี่มองว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะยังไม่มี ได้เห็นในส่วนของราคาที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะในตลาดมือสองยกเว้น ตึกไหนที่ดินไหนที่มีราคาประเมินปรับขึ้น
อืม
ตึกเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้ต้นทุนของตัวค่าใช้จ่ายผู้ขายเพิ่มขึ้น ฉะนั้นเนี่ยทางผู้ขายเองก็ต้องปรับตัว ในส่วนของปรับราคานะคะเพื่อให้แค่ cover ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง ซึ่งราคาประเมินเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่เรารู้กันอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีการปรับขึ้นทุกๆ 4-5 ปีนะคะซึ่งเราก็ต้องดูว่าตึกเราที่เราหมายปองไว้นะคะทำเลไหนที่เราหมายปองไว้เนี่ยถึงกำหนดที่จะใกล้ขึ้นหรือยัง ถ้าเกิดว่าเรารู้คาดการณ์ล่วงหน้านะคะเราก็ควรที่จะ ตัดสินใจซื้อหรือขายก่อนนะคะเพื่อเป็นการเหมือนกับได้ราคายังเป็นราคาต้นทุนเดิมอยู่
อืม
นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเห็น price movement แล้วนะคะว่าอาจจะนิ่งๆนิดนึงแต่ว่า new launch นี่น่าจะเพิ่มขึ้นแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ก็คำถามสุดท้ายนะคะสำหรับ residential อันนี้เราจะคุยกันว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็น ว่าคนไทยเนี่ยมีความนิยมที่จะไปซื้อ property ในต่างจังหวัดหรือในต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้ถามพี่เอกก่อนแล้วกันนะคะว่าสำหรับตลาดต่างประเทศเนี่ย มีประเทศไหนบ้างไหมคะที่คนไทยให้ความนิยมค่ะ
ค่ะประเทศหลักๆเลยเนี่ยนะคะที่คนยังให้ความนิยมอยู่ก็คือประเทศอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะซึ่งจากปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าตลาดของต่างประเทศที่สำหรับคนไทยให้ความสนใจเนี่ยค่อนข้างสวนกับกระแสเรื่องโควิดมากๆเลย เพราะว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่ม Luxury แล้วก็มีความสามารถที่จะซื้อ ทรัพย์สินต่างประเทศได้อยู่แล้วนะคะ จากปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว อยากจะต้องการขยายกิจการเพิ่มมากขึ้น หรือว่าอย่างของตลาดอังกฤษเอง ประเทศอังกฤษเองเนี่ยเป็นตลาดต้องบอกว่าคนที่ซื้อส่วนใหญ่จะซื้อไว้สำหรับเป็นที่อยู่ของบุตรหลาน
อืม
นะคะ แล้วก็ในช่วงของตัวจากค่าเงินเยนแล้วก็ค่าเงินปอนด์ที่อ่อนตัวลงเนี่ยเป็นทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นในส่วนของตัวกลับมาที่ตลาดของลอนดอน นอกจากตัวราคาของตัวค่าเช่าที่เพิ่มขึ้น อย่างของปี 2019 เนี่ยปกติแล้ว 1 ห้องนอนที่อยู่ในใจกลางเมืองเลย อย่าง ใกล้กับ Bond Street เนี่ยนะคะเนื้อที่ประมาณสัก 50-60 ตารางเมตร 1 ห้องนอนสามารถปล่อยเช่าอยู่ที่ 750 ปอนด์ต่อ week นะคะในปี 2021 ก็ขยับขึ้นมา 850 ถึง 950 เราก็มองว่ามันก็ค่อนข้างสูงแล้วต่อ week ปัจจุบันปีที่ผ่านมานะคะปี 2022 ปรากฏว่า 1 ห้องนอนในโครงการเดียวกันนะคะสามารถปล่อยเช่าได้ถึง 1,300 ปอนด์ต่อ week ซึ่งมันทำให้คนเนี่ย
ขึ้นเยอะมาก
ขึ้นเยอะมาก มันทำให้ผู้ปกครองที่มีกำลังซื้ออยู่แล้วเนี่ยแทนที่จะปล่อยแทนที่จะซื้อปล่อยแทนที่จะหาซื้อเช่าให้ลูกใช่ไหมคะ
ไปซื้อดีกว่า
ไปซื้อค่ะในส่วนของนั้นก็ทำให้ยอดในการซื้อขายของที่อังกฤษเองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะกลุ่มที่ 2 คือญี่ปุ่น พอญี่ปุ่นเริ่มเปิดประเทศละ นะคะก็ทำให้คนเนี่ยสนใจเพิ่มมากขึ้น ซึ่งกลุ่มญี่ปุ่นเนี่ยต้องถือว่าเป็นกลุ่มที่เที่ยวทำเงิน
อืม
คำว่าเที่ยวทำเงินคืออะไร กลุ่มนี้เนี่ยคือเป็นกลุ่มที่มีนักลงทุนเนี่ยสนใจซื้อเพื่อไปเที่ยวแหละตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของตัวเองชอบเที่ยวสกีรีสอร์ทสกี vacation อะไรพวกนี้นะคะ เที่ยวไปด้วย แล้วก็ได้ค่าเช่าทำเงินไปด้วยจากการปล่อยเช่าในช่วงที่ไม่ได้อยู่อาศัย ซึ่งเรามองว่ากลุ่มนี้เองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีมากขึ้นในอนาคตนะคะ แล้วก็มันก็จะกลุ่มนี้ก็จะมองหา destination ใหม่ๆ ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัย การท่องเที่ยวของตัวเอง อย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีละที่มาลดีฟนะคะ
อืม
อย่างเช่นในส่วนของตัวมาลดีฟเนี่ยถ้าเราไปดูกลับไปดูย้อนหลังในช่วงโควิดเนี่ย บ้านเขาไม่ได้ปิดประเทศนะคะ กลุ่มท่องเที่ยวหรือว่ากลุ่มนักท่องเที่ยว ก็สามารถไปซื้อไปเช่าอยู่นะคะซึ่งมีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวทำให้เรามองว่าศักยภาพของตัวมาลดีฟเองเนี่ยเป็นอีกสถานที่เป็นอีก destination หนึ่งที่เหมาะสม อย่างตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีโครงการอย่างเช่นโซเนวาจานี่นะคะซึ่งเป็นโครงการเดียวในมาลดีฟที่เปิดโอกาสให้กับคนที่สนใจนักลงทุนเนี่ยคือซื้อแล้วก็ปล่อยเช่า แล้วก็ใช้สไตล์ตามใจตัวเองได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เอกอันนี้เมื่อกี้พูดถึงตัว Resort Destination ขอกลับมาที่ภูเก็ตบ้านเรานิดนึงค่ะพี่แองจี้ ปีที่แล้วปีนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ตลาดภูเก็ตเนี่ยอย่างเมื่อกี้เราพูดไปเรื่องการท่องเที่ยวที่กลับเข้ามานะคะต้องบอกว่าหลังโควิดเนี่ยรัสเซียก็ยังเป็นผู้ซื้อหลักของตลาดภูเก็ตอยู่ โดย Product ที่คนรัสเซียมองเนี่ยนะคะก็คือเป็นพูลวิลล่าเนาะ2-5 ห้องนอนนะคะเพราะว่าต้องการ space ให้กับครอบครัวมากขึ้น ราคาพอเป็นวิลล่าปั๊บราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 20-60 ล้านบาท แล้วก็ทำเลย่านที่ได้รับความนิยมมากสำหรับคนรัสเซียในการซื้อพูลวิลล่าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเชิงทะเล ลากูน่า บางเทา ลายันนะคะ เพราะว่ามันมีความ เขาเรียกอะไรอะสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายในย่านเหล่านี้ อันเนี้ยก็จะเป็นภาพของตลาดรัสเซียนะคะ ทีนี้บ้าน sea view เนี่ยจริงๆก็มีการซื้อขายออกไปด้วยเช่นกันนะ คือไม่ใช่แค่เป็นพูลวิลล่าอย่างเดียวนะคะ Sea View เนี่ยจะเป็นลักษณะของตลาด resale นะคะ เป็นบ้านบนเขา อันนี้เนี่ยบริเวณหาดสุรินเนี่ยจะได้รับความนิยมมากนะคะ แล้วก็บางเขา ราคาก็จะอยู่ประมาณ 70-150 ล้านนะคะ มี 4-5 ห้องนอน ก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าราคาก็โอเค สูงกว่าพูลวิลล่าที่พูดไปเมื่อสักครู่ด้วย แต่พออยู่บนเขาปั๊บเนี่ยมันก็มองลงมา มันก็เห็นวิวภูเก็ตเนี่ยคือแผ่เลย
ยังได้วิว
มันก็จะสวยมาก ถ้าคนที่มีbudget เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะมาซื้อบ้านเป็น sea view แบบนี้ ทีนี้ตลาดถามว่าเป็นยังไงตลาดผู้ซื้อสำหรับภูเก็ตนะคะ ก็ต้องบอกว่าเหมือนตลาดกรุงเทพคือยังเป็น end user อยู่ ยังไม่ค่อยได้เห็นตลาดของinvestor หรือว่า speculator เข้ามานะคะ แล้วก็ตลาด resale เนี่ยก็ active นะ แต่ว่าลูกค้าจะมองแบบพร้อมเข้าอยู่ เพราะเป็น end user นะคะ
ใช่
จริงๆจะเป็นซื้อจากทางผู้พัฒนาโครงการโดยตรง หรือว่าซื้อแบบ resale เนี่ยก็ต้องการแบบพร้อมเข้าอยู่เช่นเดียวกัน เพราะว่าต้องการมาตอนนี้เลยเที่ยวตอนนี้เลยอยู่ตอนนี้เลยนะคะ
ใช้อยู่ได้เลย
ทีนี้ถามว่า พอมันมีdemand แบบนี้ปั๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าใน quarter 1ของปีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีวิลล่าโปรเจกต์เนี่ยเปิดตัวที่ภูเก็ตมากขึ้น เพราะว่าตัวที่มันสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันถูกขายไปตั้งแต่ช่วงของ quarter 4ปีที่แล้วนะคะ ตอนที่คนต่างชาติเนี่ยเขาเริ่มเดินทางกลับเข้ามา จริงๆเราก็มองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับผู้พัฒนาโครงการที่จะดูตลาดนี้ในขณะที่ว่าตลาดเนี่ยมันกำเขาเรียกว่าอะไรอะยัง hot อยู่อะ
กำลังเติบโต
กำลัง hot อยู่อะนะก็เป็นโอกาสที่ดี ทีนี้สำหรับวิลล่าโปรเจกต์เนี่ยส่วนมากแล้วต้องบอกก่อนว่าจะอยู่inland นะคะ เพราะว่าถ้าเป็น sea view land เนี่ยมันจะหาที่พัฒนายากนะ แต่ว่าคนก็ไม่ได้จำเป็นต้องได้ sea view land เพราะว่าพอเป็นวิลล่าโปรเจกต์ปั๊บเนี่ยมันก็อยู่ในวิลล่าของตัวเองนะคะ ทีนี้แน่นอนว่าต้องมีคำถามเดียวกันกับกรุงเทพแน่นอนเลยก็คือ enquiries นะคะว่ามาจากชาติไหนบ้าง ขอแบ่งเป็น 2 ส่วนกันละกันก็คือใน part ของ CBRE เองนะคะว่า enquiries มาจากไหน แล้วก็ในตลาดภาพรวมเป็นยังไง คือสำหรับ CBRE เองเนี่ย enquiries ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นยุโรปนะคะ เป็นเยอรมัน ฝรั่งเศส ฮ่องกง สิงคโปร์ ออสเตรเลีย ตะวันออกกลาง จีนแล้วก็ไทย แต่ว่าถ้าเกิดในภาพรวมเลยเนี่ยที่ภาพรวมของตลาดภูเก็ตเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีในส่วนของรัสเซียแน่นอนนะอันนี้ หลุดไม่ได้เพราะว่าพูดไปเป็นข้อแรกเลย อังกฤษแล้วก็มีมาเลเซียด้วยนะคะ ทีนี้ต้อง พูดเสริมนิดนึงว่าเราพูดถึงตลาดภูเก็ตเราพูดถึงแบบคนต่างชาติทั้งนั้นเลย
แต่คนไทย
แล้วตลาดไทยมีไหม จริงๆ ช่วงก่อนโควิดเนี่ยไม่ค่อยมีตลาดไทยไปซื้อที่ภูเก็ตสักเท่าไหร่ จะเน้นเป็นตลาดต่างชาติ แต่ว่า ช่วงโควิดเนี่ยในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นคนไทยเนี่ยไปซื้อภูเก็ตมากขึ้นนะคะ ซึ่งเพราะอะไร เพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยมันคือเดินทางออกนอกประเทศไม่ได้ แต่ว่าคนเนี่ยก็ยังต้องมองหา Holiday Home ดังนั้นก็ต้องเลือกที่สามารถเดินทางได้เดินทางสะดวก ซึ่งก็คือในประเทศนะคะภูเก็ตก็ถือว่าเป็น destination ที่เหมาะมาก เราก็เลยได้เห็นตลาดไทยเนี่ยมาซื้อตลาดภูเก็ตมากขึ้นค่ะ
อืม สรุปจริงๆสำหรับ residential เนี่ยมันคือตลาดที่ luxury มากขึ้น มีไลฟ์สไตล์มากขึ้น มีทั้ง vacation home มากขึ้น อันนี้เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้คนแบบอยากจะ spend มากขึ้นสำหรับ quality of life ที่ดีขึ้นเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะอึดอัดมา 3 ปีฉะนั้นถึงเวลาที่ต้องจ่ายแล้วนะคะเพื่อให้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแล้วก็ตอบสนองความต้องการของตัวเองไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
ใช่ อืม
ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่แองจี้พี่เอมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ